บ่ออกมาคือเก่า
มองอีก
บล็อกพนักเฮือนมันก็ออกมาเป็นรูปพนัก
เอ
แต่ว่ามันบ่ออกบล็อกอันนี้
อ อันบัดเจ้าเอาให้ข่อยเบิ่งมื้อนั้นได้ซะอันเจ้าแคบไว้มีชื่ออยู่จัก
ช้างอันนั้นนำเพื่อนตะนุ่มไปเฮ็ด
แม่นเดี๋ยวบอกค่อยไปถ่าย
แล้วสาวต้าแล้วสร้างเห็นดอก
เออ
สาวต้าชงให้แม่อ้อยเบิ่ง
อ่าอ่าอ่า
ว่ามักจังซี่
เอา หน่อย
อันนี้นี่ เฮ็ดตามใจสาวต้าได้
ตามใจชาวต้าบ่
เอ้าเฮือนมัน้
โอ ถือว่า
โอ้บล็อกอย่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าเลย อ่าว่าสิว่าสิตั้งชื่อหัวข้อว่าสิชื่ออันนี้แหละมาให้สาวต้าแต่บ่จักนี่
บ่จักชื่อ อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาบัดที่นี่ จี้ใช่ก็ยังซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ใหญ่บ่ตึงยังบ่เบ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมาก อ่าละมุดบ่เนาะว่าซ่าเนาะ อ่าหมากละมุดได้นี่เนาะ อ่าหมากละมุดพี่น้องเอ้ย ของพี่ซิวเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกบัดที่นี่เนาะข่าวดีข่าวใหญ่ ลบทลายบ้านสาวต้าเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ พี่น้องเลยตวาดกล้องมาทางนี้สะก่อนจักกันหน่อยนึงเนาะ กองชมพูเขาหน่อยนึงนี่ละพี่น้องเลย เป็นเฮเป็นทรายเนาะ อ่ามาฮอดมาถึงแล้วบาทที่นี่ นี่แหละเนาะเฮทรายสิเอามา อ่าตบแต่งเนาะลูกติ่งใช้บ้านใช้เฮือนแหละพี่น้องเลยเนาะติดตั้งบล็อกอ่านี่เพิ่นนี่แหละเนาะ เอ่อ เอเฮือนเห็นให้มันงามขึ้นแล้วกันขมืดตกเนาะ <laughs> ฮ่าโธ่สิเบิดอยู่บ่นี่กองบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทรายนี่สิอยากเปลืองอยู่จักหน่อยเนาะแต่ว่าเฮนี่ ร้อยทั้งร้อยรถพี่น้องเอ้ยเนาะ เรือลายแน่นอนแต่ว่าเรือน่ะมันดีอยู่เนาะ อ่าพอได้อ่าตะนุ่มมาพอเราได้เทอ่าไอ้นะพี่น้องเนาะทางเขาบ้านเขาเฮือนเรานี่ <laughs> พอดีลมรถจักรว่าฉันจังบ่เปื้อน <laughs> อ่ะจังใดก็คือว่าเออ กราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลยเนาะลมแห้งอีหลีหัวยองทุกปุ๊เนาะ จังใดก็คือว่าละเขามาเบิ่งมาซบเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยยังเป็นชาติลม วึ่น วึ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวทั้งคือเอื้อจะเพิ่น สมอยเนาะทางสร้างพี่น้องก็ยังบ่เห็นมา เนาะ เอ่อแม่น บล็อก บล็อกลูกติ่งบ่ยังยังอย่างนี่แหละก้อยก็บ่บ่สร้างเอิ้นคือกันเนาะ อืม ถือว่า อย่างละ ครึ่งรถเนาะพี่น้องเนาะ อย่างละครึ่งรถ อ่า เฮครึ่งรถครึ่งเนาะ จังว่านะเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็ยังคิดอุกคิดอ่างอยู่จมชังรูปด้วย
จักชื่อนี่ได้บ่เวียดเนาะโอ้ยสบายดี
โอ้จักชื่อไหนโดยสบายดี
พิมพ์เข้าไปมีทุก บล็อกลูกกิ้งก็บ่แม่น บล็อกบันไดบ้านก็บ่แม่น
เออ
บล็อกปูนก็บ่แม่น
<laughs> บล็อกปูน
เลยบ่จักความสิตั้งชื่อหัวข้อพี่น้องเอ้ย ว่าถ้ามีชื่ออุปกรณ์ มัน
<laughs>
มันก็จักว่าใด
เอาพี่น้องเนาะ ฝากมิ่นมาบอกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะเพิ่นเอิ้นว่าบล็อกอีหยังเนาะอ่าบล็อกพนักบ่ซั่นบล็อกพนักเฮือนบ่จัก
แม่ บ่บ่ออกมาคือเก่า
มองอีก
บล็อกพนักเฮือนมันก็ออกมาเป็นรูปพนัก
เอ
แต่ว่ามันบ่ออกบล็อกอันนี้
อ อันบัดเจ้าเอาให้ข่อยเบิ่งมื้อนั้นได้ซะอันเจ้าแค่ไว้มีชื่ออยู่บ่จัก
ช้างอันนั้นนำเพื่อนตะนุ่มไปเฮ็ด
แม่นเดี๋ยวบอกค่อยไปถ่าย
แล้วสาวต้าเราสร้างเห็นดอก
เออ
สาวต้าส่งให้แม่อ้อยเบิ่ง
อ่าอ่าอ่า
ว่ามักจังซี่
เอา โดย
อันนี้นี่ เฮ็ดตามใจสาวต้าได้
ตามใจชาวต้าบ่
เอ้าเฮือนเฮา
โอ้ ถือว่า
โอ้บล็อกอย่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าเลย อ่าว่าสิว่าสิตั้งชื่อหัวข้อว่าสิชื่ออันนี้แหละมาให้สาวต้าแต่บ่จักนี่
บ่จักชื่อ
บ่จักชื่อ เลยเอาเอางัดประตูบ้านนะพี่น้องเนาะ นี่มาบอกเลยเด้อ
พี่น้องบอกเด้อพี่น้องเด้อน้องงานเข้าแล้วคิดอุกคิดอังบ่จักชื่อซื้อมาแต่ว่าบ่จักชื่อพี่น้องเอ้ย
บล็อกช่องลมก็บ่แม่น
บอกส่องลมมันบ่แม่น ส่องลมแบบนึง เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะมื้อนี้ถือว่ามีแฮมีทราย มีบล็อกบล็อกพนักเอาบล็อกพนักเด้อพี่น้องเด้อ
บล็อกพนัก
เอาข่อยเอิ้นไปแล้ว เนาะสามอย่างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งเราบล็อกพนักบ้านเนาะ
เออลองเบิ่ง
มันบ่ได้เอิ้นพนักที่ ลาวบ้านจ้ะ
จังหวะลองเบิ่งเอาสิริเพิ่นสิว่าหามาให้ได้ใด เอามีการค้นหาเกิดขึ้น
ก้อนบล็อกทำราวบ้าน
ก้อนบอกทำราวบ้าน
ไหน
มันก็บ่แม่นนั่นน่ะอ่านั่นนั่นนี่มันออกมาจังซี่นี่
มันเป็นหัวพุ่นนะหัวประตูพุ่น
อ่าเป็นหัวเป็นหยังนั่น
ประตูหัวพุ่นเออ บอก
อย่างว่า
บอกลาวบ้าน
บัวเนาะบัวบ่
บัว เจ้าเป็นจัง
บัวทำราวบ้าน บัวทำราวบ้าน
เอา
บัวทำราวบ้าน
อ่ะบัวมันก็ออกมาแบบนี้บัว
เออบัวนะบัวจับมันประตู
เออ
นั่นพุ่นนะ
นั่งนี่ ทำระเบียงบ้าน
ระเบียงนะ
อันนี้ ขั้นตอนติดตั้ง บัวลูก โอ้เป็น และอันนี้นี่นะ
นี่นี่ตัวนี้ได้จะให้ข่อยเบิ่งนะ
เออก็เฮือนอันนี้แหละนี่ ช่าง อย่างว่าปัน บัวเสา นี่ช่างบัวเสานี่ และอ่าว่างั้น อ่าเฮือน เราจบมาแต่ประเทศ อ่า บัวออกลักษณะนี่บัวเนาะ
โอ้ยเนาะ แม่น
โอ้เรือบัวบล็อกบัว ก็บ่ออกดอกบ่ออกบ่ออก
บล็อกบัว <laughs> บัวทำ อุ้ย บ่จักเด้อพี่น้องเด้อไปผู้มิ่นมาบอกแน่
เอาสรุปสรุปแล้ว ว่าสิตั้งหัวข้อแบบนี้พี่น้องเนาะแต่บ่จักความเขียน บ่จักความเขียนว่า
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งคลิปบอต้าก่อนก็ให้มาเข้าใจคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าตั้งหัวข้อบ่ถูกก็ได้ <laughs> สับสนแฮง
บล็อก
บล็อกทำ บล็อกทำ
ช่องบล็อกบล็อก
ช่องบล็อก <laughs> อ่ะน้องลืมถามทางห้านเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นบล็อกอีหยังพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกเดี๋ยวโทรถามให้
อืม
โทรถามมาแล้ว
ปอถึงขั้นโทรถามเลย
โทรถามว่า โอ้จัง
เออเอาแล้วบาดนี้
ฮัลโหลไอ้ อันอันว่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นจังใดก็อันว่า อ่าบล็อกบ่อันว่าที่ก้อนห้าสิบพันน่ะ หรือหรือว่าหยัง ชื่อชื่อมันน่ะนะ ฮะ แม่แม่นั่นก็ ลูกดิ่ง
ลูกติง ลูกติงระเบียงหน้าบ้าน
ลูกติ่งระเบียงหน้าบ้านโอเคไอ้ขอบใจขอบใจ
<laughs> ถึงขั้นโทรถาม
เบิ่งหาสิพิมพ์ออกมาบัดนี้
เอาเบิ่งบัดนี้
ลูกติ่งระเบียงหน้าบ้าน
ลูกดิ่งระเบียงหน้าบ้าน
เออพอออกมาก็ออกเป็นแบบ
เออ
พนักพนักนี่เนาะ เอาก็อย่าดอกเอาแบบบ้านเฮานี่ลูกติ่งมันเป็นแบบนี้นี่เห็นบ่
แม่นลูกติงไม้อะนะ
อ่า
อันนี้ลูกติงปูน
เออ เอาแต่ว่าเอาแบบภาษาบ้านเฮาเนาะ
เออ
อืมเอาแบบภาษาบ้านเฮา
เปลี่ยนกันดิ <laughs>
โอ้โหจ้าพี่น้องเนาะ
อู้ ยคักแล้วบาดดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ลูกติ่ง
แต่ว่าบ่ออกมาคือเก่าได้
ระเบียง หน้าบ้าน
แต่ว่าทางฝั่งไทยมิ่นมาเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ
ฝั่งไทยต่างประเทศก็ได้เนาะอ่ามิ่นมาเป็นตัวลาวด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะพออ่านออกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาสิได้กินอยู่บ่หมอตาคอยเบิ่งคักระบาดนี่
ชื่อลูกติ่ง
เนาะ เออน้องงูแปงไหนต่อระบาดนี่ อืมเออไปก่อนไปพูดกันเด้อเนาะ เออพี่น้องเลย นะกลับมาเฮือนน้องโมพี่น้องเลยเนาะเฮือนน้องโม อ่าโธ่โอ้ตำมาแล้ว <laughs> ทักน้องโมพี่น้องเลยเนาะ เข้ามาเฮือนซานเพิ่นซะก่อนเนาะ ปอทุก แม่นความบ่ตาเราเว้าอยู่ได้นี่ อ้าวหูย มันก็พิษมนุษย์มานะโพดนี่ อือหือ เกินพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางฝั่งไทยนี่ยันออกข่าวอยู่นี่เนาะโฆษณาขายยาจะเป็นยังนี่พี่น้องเลยเนาะขายยาใส่อ่าออกไม้เห็นเป็นหมากจะเป็นยังอันนี้เนาะบ่ได้เห็นแบนก่อนพี่น้องเลย เห็นทางนั้นเพิ่นออกข่าวอยู่ได้พี่น้องเลย <laughs> ดอกม่วงออกลายว่าซั่นเนาะ เพื่อนน้องมูแกซ้ำม้อยพี่น้องเลยเนาะซ้ำม้อยซ้ำมี เพื่อนเอื้อจะก็ยังซ้ำม้อยทางสร้างเพิ่นยังบ่มาเนาะหรือว่ารอ หลังคาหลังกะซีเนาะอ่าโลซิ่งบ้านเฮาพี่น้องเลย โดยบันสวน โอ้มาหาลักกินของเพิ่นบ่เนี่ย
โดยลูก
ฮะ
โดย
หาลักกินของเพิ่นบ่ เออ
สีลงไหมลงไหม
ใช้เรียบร้อยแล้วบ่ต้มเต็มแล้วบ่
โดยอาจจะสีลงไหม
เออ
เพิ่นยังเมื่อส่งทำแม่
เออ
อืม
ข่อยละว่าสิได้กินอยู่บ่ว่ากันกับบ่ต้าเผาเมื่อได้นี่ว่าซั่นของไผนี่
ใจ ผมน้องโม
เออเปลี่ยนใหม่บ่ ยังบ่ได้เปลี่ยนเอ้า แล้วคือบ่เปลี่ยนเราซื้อมาให้ไผน่ะ
มาให้เราแล้ว
คือมาใส่เราเองแหละ
เอ้า
มาใส่เองเพิ่น
คือบ่ให้เพิ่นเปลี่ยนให้เลย เอ
มาใส่เองแหละ
อยันเพิ่นมีหวานใจสิเปลี่ยนให้นะเนาะ
เฮ้
เรียกแล้ว
<laughs>
มาเปลี่ยนเอาออกเองเนี่ย
มาเปลี่ยนเอาเอง เพิ่นสิเป็นอยู่บ่ กล้าว่าเป็นแน่เนาะจังมาเปลี่ยนเนาะ
ยันคนเป็นคนจึงเอามา
เออ
สีลงไหม
สีสีลงมาสี
เออสี
อันนี้
สีซื่อกันเนาะโอ้ย
ต้นกล้ากินนั่นน่ะแล้วมันขึ้นมาเผาฮะ
อ่า
อ่า
<laughs>
ลงไหมลงไหม
ว่าใช้คือเฮากันยวดอยู่นะ
อืม
เนาะกระโดดกระเดี่ยล็อกเลย
เซล ได้เห่าเลยค่ะ
อืม
ลูกอย่าเลย
มีเห่ากลางคืนนี่จน
มันหายแล้วลูกมันชี้
เออ
ตื่นหยุบตื่นหยุบหมาตัวนี้เห่า
หายแล้วลูก ชี้หายแล้วสิเอ้ย
มาแล้วบอกเขาบอกเขาเบื่อชาวตะ
มาแล้ว
เออให้แน่เนาะเดี๋ยวไอ้มาก่อนยังไม่เห็นยังแว่เนาะ
แม่
มา
เห็ดเรียบร้อย
อ่า
อืมแม่ก็จุไผ่ข้างหม้อไว้เรียบร้อย
อ่า
จุ่มใส่หม้อฮะ
มาลูกมา
เออ เรียบร้อยดิ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมีแต่ทาน
เดี๋ยว
พึกเอ่อเครื่องพลุงบัดนี่เนาะ พดเอ้ยก็แม่นกินน้ำยังแม่หยาดปะปะมันนี่
สู้
ถอดตู้เย็น
เออถอดตู้เย็นโอ้ละลายเอ่อน้ำแข็งออก สิล้างตู้เพิ่น น้องโมน่ะเมื่อทรงอันนั้นบ่
มาส่งจะมาก็
โน
เออ
มา
เออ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 ตัวดอกมะม่วงช่างคือกระโดกกระเดี่ยแท้นี่เนาะไผปลูกแม่ตัวนี้
แม่
เออแต่ว่าบ่สู้บ่ต้าเนาะ บ่ต้าชักกระโดกกระเดี่ยนี่ดอกชมเล่าอ่ะว้าวชมเล่าคุยไว้อยู่ได้นี่นะ เป็นเปียงอยู่
ยังสองต้นยังบ่ดอก
<laughs> อืมเฮ้ยยังต้นไหน
น่ายนะ
นี่ต้นคอขึ้นกับต้นคอ
สีให้นะลูก
โอ้เจ้าไหนก็เป็นน้ำหน้าก็
ให้ก็ได้สิ
เป็นเบิดละบัดนี่
ต้นน่ะก็แม่ปลูกฮะดอก
อืม เออ คือว่าแหละเนาะคันว่าว่าคนเฒ่าก็สุดลูกแหละคันว่าปลูกไม้ก็ นี่แหละ
ลูกอีสีให้
คันที่ว่าคือคนก็ได้
น้องโมได้ใช่ยังบ่เห็นพอดี
โอ้ยเพิ่นยังคันได้ผัวน่ะ
ซีแมน
เออ เออ บ่ตาเอาได้เมียแหละ
นั่นแม่นแล้ว
<laughs> พ่อแบ่งชั้นแหละเห็นได้ฉันนะ
มาได้ได้เมียได้ลูกเนาะลูกคนอยากมันกระดก
แมน แมน <laughs> เอามาเอาเอาดอกเนาะเอ้ย
เอาไป
เป็นได้เฮือนคือว่าหยุดเลยแม่
สีสีเด้อ
มันยังบ่มีเครื่องบ่
ยังบ่มี
สีให้หน่อยเด้อ
เออยังยังมีปูนเนาะ
สีลงไหม
ได้ปูนได้หยังกับถือว่า ลงมือต่อ เออโอ้จับแขงไว้แค่นี่เอาเชือกผูกใช่ไหมยังกันสิปานนั่นแล้วก็ได้ เนาะเมื่อ
ยันเสดิร์ดไปพุ
บ่จับกระตกเอง
เมื่อ
ยันเสดิร์ดไปพุ
เห็นยังปากคือเปื้อนแท้
กินน้ำ
ฮะ กินผู้เดียวว่า ระวังเสียนเด้อเขาก็นั่งดูมันมุ้ยเสียนดอกนี่เนาะ
เชียงนะ
อืม
ถ้าไม่ตูดไปตูดมาแต่ละมือก็เบิดละ
ไม่ไม่จังไฟไม่อยากมีเชียง
เออ
สีลงไหมลงไหม
อืมแนวเผาอยู่ว่าเรากันเนาะแบ่งแล้วน้อยหนึงก็ ไปแล้ว
นิ่มๆเลยนะอันนี้ตาโต
อ่า
เอาลูกอ่ะ กินให้หมดเนี่ยเขาสิกินน้ำ
อืมเออกินได้บ่กินกินได้นี่ เออตบปังปังเนาะ
กว่า แนมมาบกินกว่า
เบิ่งเด้อตานุ่มเด้อลูกเจ้ามากินปัญญังไงนี่
เอาเอา
ชื่อมาให้เพิ่นแน่มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตีกันนะฮะ
เด้อันเด้อันเด้ไปยอม
อ๋อแล้วมันงับมือเด้อ
เอา เอา
บักบักด่างหมดตัวนี้
บักดัง
ดัง
อืมบักด่าง เหลือแต่กลาง
ดัง
เดี๋ยวหมอนี่ได้ยังนี่หมอนี่ได้บวงเออได้บวงหมอนี่
นับนับ
หมอว่านะบาทนี่เนาะคันใหญ่เบิดนี่ป้าดู ผู้บ่าวผู้แพ้วคิดสิมันลิ้นน้องโม่นะผ่านมาแล้วให้ได้ก่อน เข้ามาประตูเฮือนพอดีแข่งขาดเลย
เอาหิบไปบัดนี้มดแล้วบ่มดแล้วหิบไปตำขะเบือเขาแบ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมัดละมัดละ
เออเฮ็ดเพิ่นแน่ มีแต่หัวใหญ่ เออ
คำถามนอนนอน
อยู่นำเฒ่าแม่เบิดมือก็ได้ดอกนี่เรียนแต่เฒ่าแม่แล้วสิเป็นวินก่อน
โอ้จะเราเอาดอกบัดนี้
โอ้ยยอมแล้ววางหันปะไว้เอาอยู่เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วมัน
<laughs> บ่ไหวขอยอม
มันพิลึกอะไรได้
น่า
มันไม่ได้นั่งมันไม่ได้เช่า
เออ <laughs> มันบ่อยู่บ่เช้า แม่นนี่บ่มืด ตู้แม่เราว่ามันบ่อยู่บ่เช้าว่ะ เออเออเอาเฮ็ด
ลงชี้ชี้ลงไหม
สีก็บ่สีนะ
ไม่ได้อยู่ชื่อๆได้
นี่ เดี๋ยวแล้วเบาคำมืดเพิ่นนี่
ลูกลีดักก็
แม่นเอาละ
มันว่าฮะฮะผงนางมันพูดโลดฮะ มัน
เจ้ามาแล้วบ่กระดุมกระดูกนะบ่ตะ เออ
มันดื้อ
ยันว่าลืมฉันดอกเนาะ
หัวดื้อ
มืด ไม่ได้ อ้าตู้ขนมน่ะยังบ่เบิดอยู่บ่น่ะฮะ เอออ้าตู้ ตะนุ่มถือโทรศัพท์ไปนำบ่เดี๋ยวนี้ เออรอบนี้ป้าให้เมียเออ ซีเมนอ่าเถียงบ่แพ้เมียนะข่อยเบิ่งนี่
ไปสิว่าเมืองลาวบ่หนาวพี่น้องเว้ย
อืม
หิมะยังตกอยู่เนาะ
จบแล้วหันแหละ
ตกแต่บ่อนนั่นแล้วบ่อนนั่นอากาศเย็นกว่าหมู่
เนาะเพื่อนน้องโม่วันนี้อากาศหนาวอากาศเย็นที่สุดเลย
เออไผอยากอันเจ้าหน้ามันเจ้าอยู่หั่นแล้วนะ
หิมะจะตกพี่น้องเอ้ยตกแห้งอยู่นี่นะ เออนั่นนะ บิดแน่สุดน้ำ
หักแล้วบาทนี่
สุดฝีมือเลยแต่ว่าเอาเข้มเด้เจ้ามาเก็บกินเข้ม
พี่น้อง หันน่ะเว้ารัดเล่าอีกแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องเลยเนาะให้ทำแม่เพิ่นอยู่กับหลานน้อยเพิ่นก่อน เอ้อทู่เว้ย เมื่อ เฮ็ดหยังอะนะ ฮะเอ
เด้เด้เด้คอยที่ปักบาทนี้เอ้า
อพี่น้องเอ้ย เออเอาเฮ็ดเฮ็ด
เอา อืม
โอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮือนน้องโมก่อนเนาะ อ่าเป็นอะไรพี่น้องไอ้สูตรนี่นี่แม่นมาจาก ทั้งอันภาคใต้พุ่นนี่พี่น้องเนาะเกาหลีบ่เนาะเกาหลีใต้ว่าซั่น คนภาคใต้ดอกว่าพิษบ่เวียดก็ได้ขออภัยนะไม่หลายเนาะ ปาทุกกล้องมันวอน <laughs> อันนี้ปาที่ทูพี่น้องกว้างอ่างล่างอยู่ เนาะ ซ้ำซิวสินอนพี่น้องเอ้ยเนาะติดอ่าเพดาน พี่น้องจิกคักติดอุ้ยคักปานยังนะอันนี้ อ๋อ กว้างแท้นี่ อ่ะอุ้ยกว้างคักอะไรนี่ เนาะ ฮะพี่น้องเลยเนาะว่าแล้วก็ได้ ถือว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเวียดมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆเนาะให้ทาง ไปพี่น้อง เอฟ ซี เนาะได้เบิ่งได้ชมน้ำกันก่อนเนาะเพราะว่า อ่า ผู้คนเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นดอกเนาะอ่าน้ำช่องบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยบ่าวเวียดยังบ่ได้เคยเห็นเพิ่นพี่น้อง นี่เนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยรถบอต้าเพิ่นนี่แหละเนาะ เพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยแปลงโสมเนาะหรือว่า อ่าโอ้ยบ่หลายดอกพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิว่านี่เนาะนี่ละพี่น้องเอ้ย อ่าโลโก้เนาะโลสติกเกอร์พระอาจารย์เนาะ โอ้ยมาแล้วทางนี้ <laughs> อ่าสติกเกอร์พระอาจารย์พี่น้องเนาะ คนเดินทางนักบุญพเนจรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ สติกเกอร์พระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นให้บอต้าติดรถเนาะผู้ใดยังมีรถกะ ถ้าได้รถก็ยังเอาพระอาจารย์วะ <laughs> จะงามใดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ถือว่าได้ พระหรือว่าได้รูปเนาะกับพระอาจารย์เพิ่นเอาให้เมื่อนั้นได้เมื่อไว้ อ่า นี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นบุญพี่น้องที่ได้ อ่า โอ้งาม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 เนาะ อ่ามีเบาต้าเบาแสนเบาจิตเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งลาวเขาที่ว่าได้ติดพี่น้องเลยเนาะที่ว่าได้ติดนี่ อ่า แล้วก็ มีพระเพิ่นเน่เพิ่นให้พี่น้องเลยรถบอต้าอันคืออันนี้นี่โอ้ โอเคผ่อนเนาะอ่า พี่น้องเลยอ่ะก็คือว่าพี่น้องเนาะถ่ายกินเก่งเนาะไม่เนาะมันน้ำเพิ่นสะก่อนเนาะก็พี่ได้ลงไปทางด้านบ้านเทินซาน เนาะกองสาวอ้วนเพิ่นพี่น้องเลยอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อทางหมอเวียดเองไม่ใช่ขอตัวลำลาพระจากสะก่อน หากว่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยในเวลาพี่น้องเลยขอขอบคุณคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเป็นกำลังใจกับทางหมอเวียดเนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องเจ้าสบายดี